วันนี้จะพาไปดูลูกสาวแม่นาคนะครับ ประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้าที่ลานดารา หอภาพยนตร์นะครับ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ลูกสาวแม่นาคคนนี้ก็คือคุณยอดสร้อยโกมารชุนนะครับ ก็เป็นลูกสาวที่เกิดกับคุณปริยารุ่งเรืองนะครับ ต้นตำรับผีแม่นาคที่โด่งดังที่สุดเลยครับ ส่วนผู้ที่เป็นพ่อก็คือศิลปินผู้มากด้วยความสามารถหลาย ๆ อย่างนะครับ คุณเสน่ห์โกมารชุนนะครับ ซึ่งในการประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้าครั้งนี้ ก็เนื่องในโอกาส 100 ปี คุณเสน่ห์โกมารชุนนะครับ หมายความว่าถ้าคุณเสน่ห์โกมารชุนอยู่มาถึงปี 2566 นี้ ท่านก็จะมีอายุ 100 ปีนะครับ หอภาพยนตร์องค์การมหาชนที่ศาลายา ก็เลยจัดกิจกรรม 100 ปีเสน่ห์โกมารชุนนะครับ แล้วก็เชิญทายาทสาวคนเดียวนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือคุณยอดสร้อยโกมารชุนนะครับ ซึ่งเคยแสดงภาพยนตร์นะครับ ก็แสดงกับคุณแม่ปริยารุ่งเรืองด้วยนะครับ มาประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้าเป็นลำดับที่ 199 นะครับ บนลานดาราหน้าโรงหนังศรีศาลายาแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประทับรอยพิมพ์มือพิมพ์เท้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเหลือช่วงที่จะต้องเขียนชื่อนะครับ ลงบนลานดารา ซึ่งในการสลักชื่อบนลานดาราครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการสลักแบบพิเศษนะครับ คุณยอดสร้อยโกมารชุน ที่เป็นทายาทนั้น ก็จะสลักชื่อคุณพ่อนะครับ ก็คือคุณเสน่ห์โกมารชุน แล้วก็คุณแม่นะครับ ก็คือคุณปริยารุ่งเรือง ไว้บนลานดาราแห่งนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองท่านนั้นเสียชีวิตไปก่อนที่หอภาพยนตร์จะมีกิจกรรมลานดาราแบบนี้นะครับ คุณยอดสร้อยโกมารชุน ซึ่งเป็นบุตรสาวจึงรับหน้าที่แทนนะครับ ในการที่จะต้องเขียนชื่อพ่อชื่อแม่ตัวเองนะครับ บนลานดารา ควบคู่ไปกับเขียนชื่อคุณยอดสร้อยโกมารชุน